อย่าลืมการให้ทานรักษาศีล การให้ทาน การรักษาศีล เป็นพื้นฐานให้เกิดแรงศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ซึ่งเป็นพละห้า คือพลังแห่งความสำเร็จ การสร้างแรงศรัทธาในพระธรรมของพระศาสนา หรือแรงศรัทธาในการก่อการสร้างถาวรวัตถุในพระศาสนา หรือแรงศรัทธาในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาอื่น สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สนับสนุน เราต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองด้วยความฉลาด และปัญญาของเรา ผู้ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้นั้น จะต้องมีแรงศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อน เมื่อมีความศรัทธาแล้ว ก็จะมีความเชื่อมั่นแน่วแน่ในคำสอนนั้น ไม่วอกแวกคลอนแคลนในคำสอนนั้น ก็จะเกิดความเพียรพยายาม ศึกษาค้นคว้า ปฏิบัติให้เข้าถึงด้วยสติด้วยสมาธิ ก็จะเกิดปัญญาผุดขึ้นมาเอง เห็นเองเป็นปัจจตัง เกิดความหลุดพ้นในวัฏสงสารได้ การศึกษาธรรมะโดยความรู้ความจำ ไม่มีแรงศรัทธาที่จะหลอมละลายซาบซึ้งไปในพระธรรมนั้น ก็ไม่มีวันที่จะเข้าถึงธรรมได้ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องสร้างแรงศรัทธาของเราด้วยการทาน การรักษาศีลในพระธรรมวินัยพระศาสนาเสียก่อน ขออวยพร